สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเลขเด่นโอสายลุยในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับผม งวดที่แล้วก็กราบประทานขออภัยด้วยนะครับผมไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันในงวดนี้นะครับก็เลขมีเข้ามีหลุดมีออกนะครับ งวดนี้ก็มาพบกันนะครับผมในวันพฤหัสบดีนะครับผมตรงกับวันที่ 18 นะครับเมษายน 2568 นะครับ เลขงวดนี้จะออกวันที่ 2 พฤษภานะครับเพราะ 1 วันแรงงาน วันที่ 2 ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับเป็นข้างขึ้นนะครับผม ส่วนเลขเด่นโอสายลุยในงวดนี้ จะมีเลขเด่นเหมือนเดิมครับเลขตัวเดียวชุดเดียวนะครับผม งวดนี้เลขเด่นจะให้เป็น 7 นะครับ เลขเด่นจะเป็น 7 นะครับ 3 ตัวนะครับผมชุดเดียว 671 นะครับ 671 นะครับผมงวดนี้มั่นใจนะครับ 71 2 ตัว 4 ชุดเหมือนเดิมนะครับมี 11 61 71 67 นะครับผม ตัวเด่นก็จะเป็น 71 ตัวรองจะเป็น 67 นะครับ แต่เลขงวดนี้ชอบ 2 ตัวคือ 71 กับ 67 นะครับผม ชอบตัวไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบ 2 ใบนะครับ สำหรับผมชอบ 71 ครับงวดนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม เลขเด่นโอสายลุยนะครับหาแนวทางมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมทุกท่านด้วยนะครับ งวดนี้ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมร่ำรวยทุกท่านนะครับผมขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับผมทำคลิปครั้งต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสวัสดีครับ